อ่าเด็กๆเจอกันแล้ว เด็กๆมากันแล้วค่ะ โอ้โห ครูแอนตื่นเต้นเลยเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลย แล้วเป็นวันเป็นคืนที่พิเศษเลยที่เราได้มาเจอกันเนาะใช่ไหม ได้มาเจอกันได้มาอยู่ในห้องนอนอยู่บนที่นอนอยู่บนเตียงนุ่มๆกันเลยนะคะ <laughs> พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ พร้อมที่จะฟังเรื่องราวกันแล้วใช่ไหม โอเค ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ นิทานวันนี้นะคะที่ครูแอนเอามาฝากเนี่ย เป็นเรื่องเล่าเก่าแก่ของคุณฮันส์คริสเตียนแอนเดอร์สันนะคะ เป็นชาวเดนมาร์ก เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าหญิงกับเมล็ดถั่ว เด็กๆคุ้นไหมคะ เมล็ดถั่วเล็กๆน่ะ อืม เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังนิทานกันเลยนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนแห่งหนึ่ง เป็นดินแดนที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะขาวแบบนี้เลย ดินแดนแห่งนี้นะ มีเจ้าชายอยู่องค์หนึ่ง เจ้าชายองค์นี้เนี่ย สง่างามมากๆเลย เป็นเจ้าชายที่มีจิตใจดี มีความเมตตา แล้วก็ทำให้เป็นที่รักของคนทุกคน เจ้าชายองค์เนี้ยมีความต้องการอยู่อย่างหนึ่ง เจ้าชายต้องการที่จะแต่งงานกับเจ้าหญิง แต่ว่าไม่ใช่เจ้าหญิงธรรมดาธรรมดานะ เป็นเจ้าหญิงที่แท้จริง เอ เจ้าหญิงที่แท้จริงเป็นยังไงล่ะ แล้วจะไปหาที่ไหนนะ เจ้าชายจึงตัดสินใจออกจากวังเดินทางไปหาเจ้าหญิงที่แท้จริง แต่ว่าเจ้าชายไปหาที่ไหน หาหลายที่มากๆเลย หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบเจ้าหญิงที่แท้จริงสักที เจ้าชายจึงตัดสินใจเดินทางกลับปราสาท แล้วก็เมื่อถึงปราสาทของเจ้าชาย ที่ปราสาทของเจ้าชายเนี่ย สวยงามมากเลยนะ ที่ปราสาทแห่งนี้เจ้าชายไม่ได้อยู่เพียงองค์เดียวนะคะ มีพระราชาแล้วก็พระราชินีอยู่ด้วย มีหอคอยหลายชั้นเลย ทีนี้อยู่มาคืนหนึ่งเนี่ย เกิดพายุ ฝนตกหนักมากๆเลยล่ะ แล้วทันใดนั้นเนี่ย ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ตากฝนตัวเปียกเลยนะคะ เดินทางมาถึงปราสาท แล้วเธอก็ได้เคาะประตูปราสาท เบาๆ เสียงเคาะประตูเนี่ยทำให้พระราชาได้ยิน พระราชาจึงพูดขึ้นว่า ใครน่ะ มาเคาะประตูปราสาทเสียงดังนี่ แล้วพระราชาก็เดินไปที่ประตูของปราสาท แล้วก็ค่อยๆเปิดประตูปราสาทออก สิ่งที่พระราชาเห็นก็คือ เด็กหญิงคนหนึ่ง ตัวเปียกเปียกไปด้วยน้ำฝนใช่ไหมคะ แล้วก็ยืนตัวสั่นเทาด้วยความหนาว พระราชาจึงพูดขึ้นว่า ฮู้ แม่หนูจ๊ะ เข้ามาข้างในก่อนสิ ข้างในมีเตาผิงอุ่นๆนะ เข้ามาในปราสาทก่อนเถอะ ขอบคุณค่ะ เด็กผู้หญิงคนนั้นตอบแล้วก็เดินเข้ามาในปราสาท สักพักหนึ่ง พระราชินี ก็เดินเข้ามา แล้วเจ้าชาย ก็เดินออกมา พระราชินีเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้น จึงถามขึ้นว่า แม่หนูจ๊ะ เธอเป็นใครกันจ๊ะ เด็กผู้หญิงคนนั้นได้ตอบว่า หนูเป็นเจ้าหญิงค่ะ แล้วหนูกำลังจะเดินทางกลับที่วังของตัวเอง แต่ว่าระหว่างทางเกิดพายุฝนตกหนัก ทำให้หนูต้องเปียกฝนไปหมดเลยค่ะ หนูอยากจะขอค้างคืนที่ปราสาทของท่านสักคืนได้ไหมคะ พระราชินีได้ยินดังนั้น จึงคิดได้ว่า อืม ดีเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะทดสอบแม่หนูคนนี้ซะหน่อยนะ ว่าเธอจะเป็นเจ้าหญิงที่แท้จริงเหมือนที่เธอบอกหรือเปล่า พระราชินีก็เลยตอบไปว่า ได้สิจ๊ะแม่หนู เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเธอไปอาบน้ำให้สบายก่อนนะ ขอบคุณมากค่ะ และแล้วทั้งพระราชาแล้วเจ้าชายก็ค่อยๆเดินจากไป ระหว่างที่เด็กผู้หญิงหรือว่าเจ้าหญิงน้อยองค์เนี้ยกำลังไปอาบน้ำ พระราชินีนะก็สั่งให้คนรับใช้เนี่ยจัดเตรียมที่นอนที่นอนพิเศษเลยล่ะ ให้กับเจ้าหญิงน้อย เดี๋ยวเด็กๆลองดูนะ ว่าที่นอนพิเศษของเจ้าหญิงน้อยจะเป็นแบบไหนกัน เดี๋ยวเราจะเข้ามาในห้องนอนของเจ้าหญิงแล้วนะ เหล่าบรรดาคนรับใช้ได้เตรียมเตียงเอาไว้ พระราชินีสั่งให้เอาที่นอนออกทั้งหมด แล้วก็พระราชินีให้หาเมล็ดถั่ว เมล็ดถั่วเม็ดเล็กเท่านี้ เด็กๆเห็นไหมคะ เล็กมากเลยนะคะ เห็นหรือยังนะ ให้เอาเมล็ดถั่วเม็ดเล็กเท่านี้เนี่ยนะคะ วางไว้บนเตียง แล้วจากนั้นพระราชินีก็สั่งให้เอาที่นอน ยี่สิบ อัน เอามาวางทับ โอ้ ที่นอนตั้ง ยี่สิบ อันเยอะมากเลยนะ เด็กๆต้องมาช่วยครูแอนนับแล้วล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะนับไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห เริ่มสูงขึ้นแล้วนะเนี่ย เจ็ด แปด เก้า สิบ ยังไม่หมดนะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก โอ้โห ครูแอนเห็นเด็กๆช่วยนับไปด้วยเยี่ยมเลย สิบอะไรแล้วนะคะ สิบหกแล้วใช่ไหมคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบ เก้า แล้วก็ ยี่สิบ โอ้โห สูงขนาดนี้ แต่ว่าพระราชินีบอกว่ายังไม่พอนะ พระราชินีต้องการผ้าห่มขนนกอีก ยี่สิบ ผืน อู้ ผ้าห่มขนนกอีก ยี่สิบ ผืน เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยนับกันเร็วขึ้นนิดนึงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ใกล้แล้วนะ สิบห้า สิบหก สิบหกแล้ว สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ อู้ สูงขนาดนี้เลยที่นอนของเจ้าหญิง เอาล่ะ ก็ต้องมีหมอนให้เจ้าหญิงด้วยใช่ไหม แล้วก็ผ้าห่มด้วย เมื่อเจ้าหญิงน้อยอาบน้ำเสร็จ เจ้าหญิงน้อยก็ออกมา โอ้โห นี่ที่นอนของหนูเหรอคะเนี่ย โอ้โห ทำไมมันสูงอย่างนี้ล่ะคะ สูงจนเกือบจะถึงเพดานห้องเลย แล้วหนูจะขึ้นไปนอนได้ยังไงล่ะคะ เด็กๆว่า แล้วเจ้าหญิงน้อยจะขึ้นไปนอนได้ยังไงล่ะคะ ขึ้นไปได้ยังไงคะ ไม่รู้เหรอคะ มีใครรู้บ้างคะ คิดว่าจะขึ้นไปได้ยังไง โอ้ มีคนรู้ใช่ไหมคะ มีคนยกมือด้วย อ๋อ ใช้อะไรนะ เจ้าสิ่งนี้หรือเปล่า บันไดนั่นเอง โอ้ พระราชินีก็สั่งให้คนรับใช้เอาบันไดมาวางพาด แล้วก็บอกกับเจ้าหญิงน้อยว่า ขอให้หลับให้สบายนะจ๊ะ เจ้าหญิงน้อยก็ค่อยๆขึ้นบันไดไป โอ้ ขึ้นมาถึงที่นอนแล้ว แล้วเจ้าหญิงน้อยก็เข้านอนไปด้วยความเหนื่อยล้า ห่มผ้าให้เจ้าหญิงนิดนึงนะ แล้วพระราชินีก็เดินจากไป คืนนั้นผ่านไปเช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหญิงค่อยๆลุกจากที่นอน แล้วก็ตรงไปเข้าเฝ้าพระราชาพระราชินีทันที โอ้โห จะลงจากที่นอนก็ต้องระวังหน่อยนะสิ แล้วณท้องพระโรง ที่มีพระราชา พระราชินี แล้วก็เจ้าชาย พระราชากับพระราชินีรออยู่เลย แล้วก็เจ้าชายด้วยนะ เมื่อเด็กเมื่อเจ้าหญิงน้อยออกมา พระราชินีก็ถามทันทีว่า แม่หนูจ๊ะ เมื่อคืนเป็นยังไงจ๊ะ นอนหลับสบายดีไหมจ๊ะ โห เมื่อคืนเหรอคะ เมื่อคืนหลับไม่สบายเลยค่ะ หนูรู้สึกว่าข้างใต้ที่นอนน่ะ มีอะไรไม่รู้แข็งๆ เป็นเม็ดๆอยู่นะคะ เนี่ยทำให้ตัวของหนูนะ ระบมไปหมดเลยค่ะ อืม เมื่อได้ฟังคำตอบดังนั้น ทั้งพระราชา พระราชินี แล้วเจ้าชาย ต่างก็รู้ทันทีว่า เจ้าหญิงน้อยองค์นี้แหละ เป็นเจ้าหญิงที่แท้จริง เพราะว่าจะมีแต่เจ้าหญิงที่แท้จริงเท่านั้นนะ ที่จะมีความรู้สึกละเอียดอ่อน แล้วก็สามารถที่จะรับความรู้สึก แม้แต่เจ้าถั่วเม็ดนิดเดียว ก็ยังรู้สึกได้เพราะว่าเจ้าถั่วเม็ดนิดเดียวใช่ไหมคะ และยังมีที่นอนอีกตั้งยี่สิบชั้น แล้วก็ผ้าห่มขนนกอีกตั้งยี่สิบผืนวางทับอยู่ เจ้าหญิงก็ยังรับความรู้สึกนี้ได้ แล้วต่อมาไม่นานในที่สุดนะ เจ้าชายกับเจ้าหญิงก็รักกัน แล้วก็ได้แต่งงานกัน เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาจัดพิธีแต่งงานให้เจ้าชายกับเจ้าหญิงกันนะเดี๋ยวก็ต้องจัดงานฉลองให้สักหน่อย แล้วก็เจ้าหญิงก็ต้องใส่ชุดด้วยนะ เจ้าหญิงจะใส่กระโปรงแบบไหนนะเด็กๆและแล้วงานแต่งงานก็มาถึง เมื่อเจ้าชายกับเจ้าหญิงได้แต่งงานกัน ทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อ้อ ส่วนเจ้าเมล็ดถั่วเมล็ดนั้น เจ้าเมล็ดถั่วเมล็ดนั้นเนี่ยก็ยังถูกเก็บเอาไว้นะเก็บเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่ใดที่หนึ่งบนโลกใบนี้เนี่ยแหละ แล้วนิทานเรื่องเจ้าหญิงกับเมล็ดถั่วก็จบลงแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างนะ ฟังนิทานกันแล้ว ง่วงนอนแล้วหรือยังคะ ได้เวลาจะเข้านอนแล้วครูแอนมาส่งเด็กๆเข้านอน แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงนิทานคลอเบาๆ ให้เด็กๆส่งเด็กๆเข้านอนนะคะ คืนนี้ขอให้ทุกคนทั้งเด็กๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ นอนหลับฝันดีนะคะ Good night นะคะทุกคน